ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับผมอ่ะวันนี้เรามาเทียบกับตัวไฟฉายครับบอกเอาซ้ายก่อนครับผมซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน อ่าดูซ้ายครับนี่ครับ อันนี้คือแสงของทางซ้ายครับขวาครับ นั่นขวามาครับซ้ายครับ ขวาครับ อ่ะชัดเจนไหมครับ อันนี้ใช้ Samsung เอ ห้าสอง เอส ในการถ่ายเหมือนเดิมนะครับผม เอาซ้ายครับ ขวา อ่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นอ่ารุ่นอ่า เอส พี เจ็ดสิบ นะครับผมจะเป็นหลอด เจ็ดสิบจุดสอง แล้วก็เป็นโคมใหญ่นะเป็นโคมใหญ่ของผมอ่ะเอาซ้ายลงครับซ้ายมาซ้ายอ่าเนี่ยครับซ้าย อันนี้จะเป็นไฟฉายนะครับผมอันนี้เปิดเทอร์โบนะครับผมเปิดเทอร์โบแล้วเปิดเทอร์โบแล้วนี่คือทางด้านซ้ายนะครับผมขวาครับอ่าอันนี้เป็นไฟฉายของผมที่เป็นโคมตัวใหม่อ่าที่เป็นโคมตัวใหม่นะครับผมเป็นโคมตัวใหม่อ่ะ ก็คืออันนี้เทียบกันนะครับเทียบกับตัวไฟฉายอ่าที่เป็นโคมใหญ่กว่านะครับผมอ้าวเอาไฟฉายลงครับไฟฉายมา อ่านี่ครับอันนี้คือแสงของไฟฉายนะ นี่ครับเป็นตัวโคมใหญ่นะตัวนี้เป็นตัวโคมใหญ่เป็นไฟฉาย เอส พี เจ็ดสิบ เอส พี เจ็ดสิบ อ่าเอาเอาเอาไฟฉายเราลงมาอ่า เห็นไหมครับเห็นความจะเห็นความแตกต่างไหมครับผม ก็คือว่าง่ายๆก็คือแต่จะเทียบกับแต่ไฟฉายเนี่ยผมชาร์จแบตมาเต็มแล้วนะแต่ว่าพลังงานคือมันต่างกันไงก็คือไฟฉาย Diy เนี่ยมันแบตไม่จำกัดอยู่แล้วแต่ว่าไฟฉายพวกเนี้ยเนี่ยที่มันอยู่ในก้อนๆเนี่ยมันจำกัดที่พลังงาน จะเห็นความแตกต่างอ่ะเอาไฟฉายลงมา อ่ะเห็นปะ มันจะเห็นความแตกต่างแต่ในกล้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเป็นยังไงแต่แนวแสงที่ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ใกล้เคียงกับตัวไฟฉายตัวเนี้ย ก็คือกว้างบวกพุ่งเอาไฟฉายเราลงมา อ่ะเห็นปะเนี่ยเห็นปะ ก็คือ แนวเสียงเอ้ยแนวไม่ใช่แนวเสียงแนวแสงแนวแสงเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือออกกว้างบวกพุ่งแต่ว่าความสว่างเนี่ยของเราจะได้มากกว่าที่ตัวที่ตัว Diy นะเพราะว่าแบตเตอรี่อย่างว่าแหละแบตเตอรี่มันอ่าเรียกว่าไงอะแบตเตอรี่มันพลังงานสูงกว่าอ่ะเอาไฟฉายลงมาอีกทีนึง อ่ะเห็นปะ เห็นความแตกต่างไหมครับเห็นความแตกต่างไหมแต่แนวแสงเนี่ยโอเคเลยแนวแสงเนี่ยก็คือใกล้เคียงกัน ก็คือเป็นพุ่งบวกกว้างเห็นปะมันจะออกเป็นแบบว่าพุ่งไปแล้วก็มีกว้างด้วยเอาไฟฉายเราลงมา อ่าประมาณนี้อ่ะดูเห็นปะเห็นปะแสงไปถึงบ้านหลังนู้นเลยเห็นปะแสงเนี่ยไอตัวที่ไฟฉาย Diy เนี่ยไปถึงบ้านหลังนู้นเลยเอาตัวไฟฉายลงมาดิ เอาขึ้นนิดนึงเอาขึ้นนิดนึงอ่ะก็เห็นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่ชัดเจนเหมือนตัวเอาไฟฉายเราลงมาอีกทีนึง อ่านี่แหละครับผม ผ่านแล้วครับโคมตัวใหม่นะครับอันนี้คือแค่หนึ่งตานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไฟฉายตัวนั้นมันน่าจะ drop แสงลงแล้วเพราะว่ามันนานแล้วร้อนยังอ่อน ร้อนแล้วร้อนมากไหม ร้อนมาก <laughs> โอเคเดี๋ยวมือไหม้โอเคครับผมวันนี้ก็มารีวิวกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับอันนี้อ่ะก็คือเป็นโคมตัวใหม่นะยังเป็น body อย่างนั้นอยู่โอเคครับเดี๋ยวเมียผมมือไหม้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ